ก็ผมว่าตอนนี้เราอยากได้เขาเรียกนะฮะให้สมกับน้ำดื่มอันดับหนึ่งนะครับเราก็มองหาคนรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนะครับก็ตัวเลือกที่ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนที่กี้บอกไม่มีใครฮะก็นึกออกแค่บิวกิ้น
โอ้ขอบคุณมาก
นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะมีเป็นโฆษณานะครับในโทรทัศน์กับออนไลน์นะครับซึ่งบิวกิ้นก็จะมาเล่าเรื่องว่าเหตุผลทำไมถึงเลือกน้ำสิงห์นะครับมันจะมีในเหตุผลต่างๆว่าทำไมถึงเป็นน้ำดื่มที่ใช่ของบิวกิ้นนะครับอันนี้บิวกิ้นก็จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะฮะในในสไตล์ที่เป็นบิวกิ้นนะครับ
เน้นเรื่อง educate เรื่องให้ความ
ครับ educate ครับ
ค่ะที่
อันแรกก่อนผมว่าน้ำดื่มสิงห์เนี่ยจริงๆก็เป็นน้ำดื่มที่มีมานานนะฮะถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ของน้ำดื่มเนี่ยที่เป็นระดับต้นๆเนี่ยเราก็มีมาก่อนแต่ว่าความเป็นสิงห์นะฮะก็คือว่าต่อให้เรามีมานานเนี่ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าฮะปรับภาพลักษณ์ปรับอะไรให้ใหม่ตลอดเวลานะครับเราก็เลยเลือกพรีเซนเตอร์นะครับที่มีภาพลักษณ์นะครับสำหรับนะฮะคนรุ่นใหม่ในวันนี้ก็คือถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการที่เลือกบิวกิ้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าฮะในข้อความเดิมที่เราอยากสื่อสารถึงลูกค้าเนี่ยจะมีคนมาดูมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอเห็นบิวกิ้นแล้วเนี่ยก็อยากจะดูหนังจนจบ
ปีนี้ตั้งเป้ายอดขายในส่วนของน้ำดื่มสิงห์ยังไงบ้างคะ
ก็จริงปีนี้เราคาดว่าตลาดเนี่ยน่าจะเติบโตประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดรวมของน้ำแต่น้ำดื่มสิงห์เนี่ยเราวางไว้ที่ สิบห้า เป็นอย่างต่ำนะครับคือเราต้องการที่จะโตมากกว่าตลาดนะครับ
ดีใจนะครับดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำดื่มสิงห์ก็เป็นเหมือนแบรนด์ที่อยู่กับคนไทยมานานอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบหลายๆ generation มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอในวันนี้ที่ที่อ่าพอมาอยู่ในเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้ได้เป็นตัวแทนของ generation นี้ที่เข้ามาเชื่อมอ่าแบรนด์น้ำดื่มกับคนใน generation ก็รู้สึกดีใจก็ขอบคุณพี่แนทแล้วขอบคุณพี่เต้ขอบคุณทุกๆคนที่เหมือนกับว่าเชื่อใจให้มาเหมือนกับว่าอยู่ในครอบครัวสิงห์
ครับ ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรกับทางสิงห์บ้างคะ
ก็จริงๆตลอดทั้งปีก็มี
อืม
เยอะเลยนะครับพี่แนทแบบว่าหลายๆอย่างทั้งเรื่องของจริงๆผมชื่นชอบเรื่อง sustainability development ของทางสิงห์อยู่แล้วด้วยก็คิดว่าอยากมีโปรเจกต์ร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างมากเลยครับก็ดีใจดีใจครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะผมว่าแบรนด์น้ำดื่มสิงห์เนี่ยเป็นเป็นแบรนด์ที่อยู่กับคนไทยมานานในแบบทุกๆ generation อะไรเงี้ยพอวันนี้เขาอยากจะเข้าใกล้กับคนรุ่นใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ที่ได้เป็นตัวแทนของครอบครัวสิงห์มามานำเสนอสิ่งนี้ให้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยครับ
น้ำสิงคือสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองเลยไหมบิวกิ้น
ใช่แน่นอนครับใช่ใช่ที่สุดครับผม
เออ อืม
ผมว่าตั้งแต่เด็กๆนะเราโตมาเราก็เราก็จะได้รับการศึกษามาตลอดว่าการดื่มน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายมากๆทุกๆคนนะสิ่งที่สำคัญกว่าการดื่มน้ำคือการดื่มน้ำที่มีคุณภาพแล้วก็มีแร่ธาตุที่ดีครับ
อืมผ่านมาแค่ประมาณสามเดือนพรีเซนเตอร์เราก็หลายตัวแล้วเนอะ
เออแน่นมากนะบิวกิ้นปีนี้ยืนหนึ่งยืนหนึ่งในตัวพรีเซนเตอร์แล้วนะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะ ยืนหนึ่งจริง
แล้วเราจะแนะนำให้เพื่อนเรากินไหมอ่ะ
ยืนยืน ยืนยืนสองแล้วกัน
เย้
ยืนสองแล้วกัน
เออยืนสองยืนสอง
ฮะ
เป็นไงกับการทำงานณจุดนี้ขึ้นขึ้นแท่นซุปตาร์แล้วนะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะพี่หนุ่ม
เอ้า
ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับตัวตัวยังตัวเล็กๆตัวเล็กๆอยู่
อืม อืม